พอ Lamina มี Mystery ออกมาเนี่ยก็อยากเปลี่ยนทันทีเลย อาชีพเราจำเป็นต้องดูแลตัวเองค่ะยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้อย่างแรกเลยคือแข็งแรงแหละคือความสวยอะใครๆก็อยากสวยอะแต่ว่าความแข็งแรงอะมันสำคัญกว่าฉะนั้นต้องดูแลตัวเองค่ะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอาหารการกินการพักผ่อนนอนหลับ ทุกอย่างเลย ปกติแล้วเป็นคนฟังเพลงอาชีพก็นักจัดรายการวิทยุฉะนั้นการฟังเพลงมันก็มีความสุขได้พอฟังเพลงไปพอฟังเพลงแล้วเราก็ต้องเคลื่อนไหวไงให้เรารู้สึกแบบว่าไม่ไม่เบื่อแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะพี่เนี่ยถือว่าคุณภาพชีวิตสำคัญเพราะอยู่ในรถการจะเลือกฟิล์มกรองแสงให้กับรถยนต์เนี่ยพี่สำคัญมากพี่ถึงต้องเลือก Lamina Mystery ให้กับรถของพี่เพราะว่ามันช่วยพี่ในทุกๆเรื่องเลย คือรถของพี่เปิ้ลก็ถือว่าเป็นสีเข้มอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่ก็เลือกโทนสีที่เป็นออกออกเทาๆสี่สิบด้านหน้าหกสิบล้อมรอบคันมันเข้ากับ character เรามากกว่าเรารู้ว่า character เราเป็นแบบนี้ จะจะจะมืดทีเดียวก็ก็ไม่ชอบฉะนั้นสี่สิบ หกสิบสำหรับการเลือกโทนสีเป็นสีออกเทาๆพี่เปิ้ลชอบถูกใจพี่เปิ้ล พอ Lamina มี Mystery ออกมาเนี่ยก็อยากเปลี่ยนทันทีเลยเพราะรู้ว่ามันช่วยเรื่องคุณภาพชีวิตคุณภาพสายตาของเราพี่ทราบมาว่าเป็นฟิล์มที่ช่วยในเรื่องของการตัดแสงให้ไม่จ้าเกินไปในช่วงของเวลากลางวันที่ขับรถฉะนั้นมันสบายตา ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยนะคะก็ clear cut มากเลยค่ะ Lamina Mystery เนี่ยตอบโจทย์มากเลยเพราะว่ากัน ยู วี ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะได้กันไม่ให้ผิวเรากระดำกระด่างหรือเป็นเม็ดเป็นฝ้าเป็นกระอะไรก็ตามที่เรากลัวในระยะยาวช่วยได้มากๆเลยค่ะ สำหรับทุกๆคนที่ขับรถนะคะเราก็อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่บนรถของเราการเลือกฟิล์มกรองแสงสำคัญมากๆเอาที่ตอบโจทย์เราจริงๆก็แล้วกันค่ะ